Skeptical ศัพท์น่าสนใจที่ควรต้องรู้จักแปลว่าอะไรดี สวัสดีครับคุณไทยนะฮะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง skeptical ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะได้ประมาณว่าน่าสงสัย ขี้สงสัย น่ากังขา ก็คือสไตล์ประมาณว่าเออยังไม่มั่นใจว่าจุดๆๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตัวของ skeptical เนี่ยอยู่ในรูปของ adjective หรือว่าเป็นคำคุณศัพท์เอาไว้ขยายคำนามนะครับ ไม่ใช่ verb เนาะเป็นคำคุณศัพท์นะครับ adjective Cambridge Dictionary เนี่ยได้ให้ความหมายของเขานะครับเอาไว้ว่า doubting that something is true or useful นะก็คือเหมือนแบบก็ยังคงไม่มั่นใจนะฮะหรือยังสงสัยอยู่ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันจริงหรือว่ามันมีประโยชน์อ่าก็คือนั่นแหละอารมณ์เหมือนแบบเออยังไม่มั่นใจยังกังขาว่ายังสงสัยว่าจุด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 อะไรประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างประโยคนะฮะเช่น Uh, many experts remain skeptical about his claims อ่าก็คือผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะฮะก็ยังคงสงสัยหรือยังคงกังขาถึงคำกล่าวอ้างของเขาอยู่อะไรประมาณนี้ได้นะครับ หรือเราอาจจะบอกว่า I am skeptical about his chances of success นะก็คือฉันก็ยังคงกังขาอยู่นะถึงโอกาสที่จะประสบความสำเร็จของเขาอะไรแบบนี้นะครับ ก็จริงๆ skeptical เนี่ยนะฮะเป็นคำที่มักจะเห็นกันในรูปแบบ formal มากกว่าก็คือมักจะอยู่ในรูปของงานเขียนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าถามเอาว่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมก็ก็ก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็จะดูเออเออมันอาจจะดูเหมือนแบบ formal นิดนึงอะไรแบบนี้ เพราะว่าโดยมากเท่าที่เห็นคุยกันหรือพูดกันก็จะใช้เป็นเป็น doubtful หรือว่าเป็นเอ่อ curious อ่าสไตล์ประเภทนี้ แต่ว่าเอาจริงๆใช้ skeptical ก็ก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าในแง่ของงานเขียนเนี่ยโอเค สามารถเอาไปใช้ได้เลย แต่อย่าลืมนะครับว่ามันอยู่ในรูปของ adjective นะครับ